จากท่าเรืออ่าวธรรมชาติครับวันนี้ มาดูความยาวดีกว่าว่ายาวแค่ไหนนะครับจะยาวถึงปตทไหม เมื่อวานนี้ยาวเลยปตทไปจนถึงเจียงลูกชิ้นเลยนะครับ ก็ต่อคิวกันค่อนข้างยาวนะครับวันนี้วันที่สิบห้าครับ ยาวพอสมควรครับนะรถเล็กรถใหญ่เห็นไหม มาถึงศาลเจ้าพ่อแล้วครับตอนนี้ ศาลเจ้าพ่อท่าเรืออ่าวธรรมชาติครับนี่มีรถปาดด้วยเห็นไหมหนึ่งคัน นิสัยไม่ดีนะครับมาปาดเขาแล้วก็จะมาถอยชนรถผมอีกแล้ว ปักหัวเข้าไปนะ นะครับ รถใครดูเอาเองละกันเออเลยวันนี้เยอะจริงๆครับผมสิบเอ็ดโมงครับตอนนี้ประมาณเอ้ยโทษทีประมาณบ่ายโมงครับโอ้ยาวจริงๆครับเนี่ย นะ ยาวมากนะครับ ยาวมากยาวมาก ยังไม่สุดนะครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆครับ จะตีไฟคู่นี่กระพริบกระพริบคงใครจะไปท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยถ้าตีไฟคู่อย่างเงี้ยใช่ครับ โอ้โหยาวนะเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย ท้ายแถวไม่รู้อยู่ไหน หืม ไปเรื่อยๆครับปตทเกาะช้างอีกหนึ่งร้อยเมตร ถึงไหม โอ้ยาวสุดๆครับ โอ้ยวันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะเลยปตทเกาะช้างแล้วครับ ผมว่าสำหรับคนที่จะกลับตอนนี้อย่าเพิ่งกลับเลยครับผมว่านั่งชิวๆก่อนดีกว่า นะ นั่งชิวๆ หาคาเฟ่นั่งแล้วก็ กลับช่วงบ่ายๆดีกว่าครับ บ่ายสามบ่ายสี่โมงนะ นี่เลยปตทเกาะช้างมาแล้วนะครับ โอ้โหรถยังคงปริมาณรถยังคงหนาแน่นครับ โอ้หนักเลยวันนี้นะอืม ถึงไหนแล้วเนี่ย ตรงไปนิดเดียวจะหาดทรายขาวแล้วครับ ต่อคิวยาวเลยครับ ถึงเจียงแล้วครับ ยาวถึงเจียงนะ ยาวถึงเจียงนะครับ ข้ามสะพาน นะ เจียงลูกชิ้นปลา ก็ยังต่อคิวยาวอยู่ครับโอ้ยาวจริงๆครับวันนี้ ยาวมาก เนี่ยยาวเลยเพราะว่าคันไหนที่เขาไม่ต่อคิวเขาจะตีไฟคู่นะครับขยับเลนสวนมานะ คนที่ต่อคิวตรงนี้ก็แสดงว่าเนี่ยแหละครับขึ้นท่าเรืออ่าวธรรมชาติ นะยังไม่สุดนะครับ นี่เซเว่นอยู่นี่นี่อ๋อมาสุดยังไม่สุดนะเนี่ย อือหือเนี่ยยังต่อคิวยาวไปเรื่อยเลยครับนี่ เห็นไหม ถึงประมาณตรงเลยเซเว่นมาหน่อยนะครับ เลยเซเว่นมาหน่อยท้ายแถวนะครับสำหรับวันนี้ ท้ายแถวเลยเซเว่นมาหน่อย โอเคนี่นะท้ายแถวอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับบขสอ๋อธกสท้ายแถวอยู่ตรงธกสครับโอเคครับ